นั่นนี่ Billy ก็มีความสุขเด้ได้มาแจกเครื่องของสิเนาะกะเจ้าของเครื่องเพิ่นก็ขอให้เพิ่นได้บุญกุศลเนาะขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดอันใดหวังอันใดขอให้ได้สมหวังเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากฝากเครื่องมาให้เฮาแจกน้องๆสิเนาะ Billy ก็ยินดีต้อนรับเครื่องที่เฮาแจกมื้อนี้ก็บ่ได้หลายเด้ มีเบิดนี่บ่ฮอด 3-4 แสนกีบซ้ำนี่เฮาแจกเบิดบ้านนี่ถือว่าได้พุ่นละห่อสองห่อก็เขาเจ้าก็ได้กินตอนแลงถือว่าบรรเทาไปพี่น้องหน่อยบ่หลายก็ซอยกัน กราบสบายดีนะบ่าวนะสาวลุงป้าน้าอาเบิดสุขูสุคนหมดสมองสบอนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ Billy ก็มาหมู่บ้านแห่งนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็ สิเอามีเนาะมาย้ายชาวบ้านเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามี Billy ก็ซื้อมีเนาะเด็กน้อยเล็กๆของหันนี่ก็ย้ายขนมอยู่บ้านเทิงแต่ว่าอันนี้ก็มา ว่าสิย้ายมีในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยให้ผู้เฒ่าผู้แก่แน่เด็กน้อยแน่คนละห่อสองห่อกันเด็กน้อยก็หลายๆอยู่บ้านนี่เบิ่งพุ อยู่เทิงพวกเขาเจ้าก็กำลังพิงไผ่พี่น้องอยู่เทิงพวก ดังไผ่พิงมันหนาวเด้พี่น้อง อยู่นี่ก็ จะเป็นหมู่บ้านของเพิ่นเนาะเพิ่นกำลังว่าสิหดผักหดหญ้า เดี๋ยวเราสิเอาอันเครื่องไปให้เพิ่นกับพี่น้องเอ้ย ยายน้องๆเขาเจ้ามาหลายคน ตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำแล้วพี่น้อง บรรยากาศในหมู่บ้านก็เริ่มจะค่ำแล้วมา แกะมาโลด
เอามากันกันละ
ฮะ แก๊สหนึ่งสองแก๊สก็ได้มา อ่ะจับมาในกล่องให้เจ้าสิถ่ายบ่
บ่
ฮะเนาะเดี๋ยวน้องชายเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเดี๋ยว Billy เป็นคนถ่าย น้องมาให้ผู้เฒ่า ผู้แก่ที่เพิ่นนะ ที่เพิ่นพิงไพ่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพิงไพ่ คนมา
จะหน่อยเอาเด้อยืนท่านี่ก่อน
ผู้เฒ่าผู้แก่ก่อน คนละห่อสองห่อพี่น้อง
โอ้
เรียบปะเฒ่าเด้อ ข้างนี้ปะเฒ่า
ก็เอ็ม
เด้มีตัวนี้เด้
เอาไม่เฒ่าเอ้า
แมวมีตัว
ขอบใจขอบใจ ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปถึงจังยายเล็กน้อง
ใจลูกเออ
ก็ตัวเด็กน้อยมา
มวยมวยยาวเลย ยก
มาเด็กน้อยมาพี่น้องบัดนี้ สิมายายให้น้องๆก่อน
เด้เพิ่นมาอีกสองคนให้เรา ให้เรากัน
ยืนเป็นแถว เอามีบ่
มาเอามา
มาเอามาไม่เท่ามา
<coughs>
แข่งอยู่บ่ เล็กหน่อยลายเถอะเอาไม่เท่าอ่ะ ครับไพ่ท่านว่าไพ่ได้แล้วยืนอยู่พังพี่เด้อ เด้อ คันไพ่ได้แล้วยืนอยู่พังพี่
คนละทง
นบขอบใจเด้อนบเป็นหมอช้อนมือก่อนนี่อ่ะนบเออ เอานี่ให้น้องพ่อ มายืนพังพี่
มามันนี่มาเจอนี่
เออ อ่ะนบ มายืนพังนี่ เออ อันนี้โอ้ยอองน้องทำ
เดี๋ยวให้สองคนเลยแล้วก็
เออไปมายืนฟังพี่
ยาวมานี่ มาพี่ละ
ยืนฟังพี่เอออันนี้ลูกอ่ะโอ้ยหนาหนาวมายืนฟังพี่ไว้
ปีมาละมาเออ
เอาอันนี้ น้องพอครับ เออ มายืนฟังพี่ไว้ โอ้ยผู้นี้บ่หนาวบ่ลูก
<laughs>
เอา
ได้ไหมอ่ะมาเจอนะ
มายืนฟังพี่ไว้เออ เอาลูกอ่ะ เออมายืนฟังพี่ไว้ เอาลูกหลาน เอาต่อ
ถ้าอีกแป๊บหนึ่งเนาะบอบลีกำลังขึ้นไปเอาอีก แผ่นหนึ่ง เล็กน้อยหลาย เบิ่ง
ที่จริงอะมีซื้อสองสามมัดเลยพี่น้องแต่ว่าแจกเล็กหน่อยแน่ผู้เฒ่าแน่จนอยากมืดเลยหลายเติบ แต่ว่ายันวันพ่อกัน แต่ว่ายันบ่พ่อกันก็สิหายคนละห่อแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อยู่พี่ห่อหนึ่งกะ3-4 พันบ่ได้พี่น้องเลยเอาลูกอ่ะ ไปยืนน้ำมูไป ฮะ เออ เอาลูกอ่ะ เออ หานบดูเออ เอานะ เออ <laughs> อายเอานะ เออกะคันแนวนี้คันเอาเฮ็ดแนวนี้กะคักอยู่ได้นี่เบิ่งคนไปยืนเบิ่งไปยืนอยู่เทิงคักได้
เออ <laughs>
เนาะ แนวนี้เสืออยากมาแจกขนมตลอดอยู่แนวนี้นะลูกนะ เขาต้องเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง
อืม
เออ พ่อเฒ่าได้แล้วบอกให้แล้วบอกพ่อเฒ่าในโรงหันนี่ให้แล้วเนาะ
พัด
เอาลูกอ่ะ เออ เอาลูกอ่ะ เออ พอหลายเลย
<laughs>
แรงๆ
เออดีเลยตอนนั้นไม่คิดไปถ่ายรูปเหมือนกันงามเลย <laughs>
เอาหน่อย เอาน้องผมนะ
น้องแต่เอาเป๊ะแม่เอาเลย
เอาไม่เท่า เจ้า
ขอบใจเลย
อยากถ่ายรูปบ่อยากถ่ายรูปถ่ายเรื่องเด้อถ่ายรูปแล้วมื้อหน้าคอยมาแล้วเขาเอามาแจกลายกว่านี้
อ่า
ขอชวนหมู่มาพร้อมเด้อ
<laughs>
ถ่ายรูป
เอามาเท่า เบิ่งให้
ไอ้นั่นเนาะ แล้วเอาอัน วายจู่ๆมันอันไหน มองไหนเจ้ามองไหน
อ้าย
พี่เจ้ามันจู่ๆเท่นั้นได้ อันยอนั่นยอนั่น
พอดีเบิดพี่น้อง
ยอนั่นเจ้า
พอดีเบิดเพราะว่าให้คนละห่อสองห่อ พอหลายเลยซึ่งเด็กหน่อยซึ่ง
งามยอ
ให้เราในไฮระบองงานนี่
ได้แล้วได้แล้วบ่
ได้ระบอมี
ให้แล้วกินนี่เอาอีกนะ เด้คุณมาตำลัง
พอกัน ไม่เท่านี้ให้ระบองงานนี่ได้ระบอง
นี่ร้าน
เอาอีกเด้ให้ร้าน
จะได้ระบอง
เออ
มาพี่น้อง
เด้ เด้ผมยังบ่ตำลังนี่
ได้เลยบ่
ได้บ่หรือยัง
ยังเลย
ยังบ่ พี่ เออ
ขอบใจ
เป็นไข่บ่
โดย
ได้ครบหมดทุกคนแล้วบ่มานี่ ดีเด้
ใช้ตัวซื้อโทรศัพท์มาบ่
เออได้อยู่
พ่อเฒ่าให้เจ้าระบองหันนี่ได้ระบ่
บ่
เอาอีกให้ผู้สาว
เอาพ่อเฒ่าเอา
โอ้ยถูกแล้ว
ทางคุณก็ยังบ่ทันได้เด้อไปแจกให้ก่อนจะมาที่บ้าน อ้ายได้ระบ่อ้ายมานะ ว่าคนนั้นได้ระบ่ ฮะ
ผู้แกเชื่อยังบ่ได้นี่
โจมอะไรก็ตาม ตามโจ
ของบ่ดี
เรือพี่น้องเลยถ่ายรูปก็น้องน้องเลยคัก
เดี๋ยวไปล้างรถ
ก็แบบว่ามัน เป็นบรรยากาศที่แบบว่าคอยต้องการแห้งเลยพี่น้องเบิ่งพี่ น้องๆหลายคน
มาเข้ามาจุๆกันนี่
ยับเข้ามาอีกยับเข้ามาอีกจุๆกันเออ
ที่ไรจะยังไหม
ยับมาใกล้ๆหมู่พี่ลูก ได้บ่แจ้งบ่ เออมาบัดนี้อาจจะขึ้นไปถ่ายก่อนแหละจังลบลงมาแล้วถ่ายให้เจ้า พี่น้องเอ้ย Billy เห็นนั่นนี่ Billy ก็มีความสุขเด้ได้มาแจกเครื่องของสิเนาะกะเจ้าของเครื่องเพิ่นก็ขอให้เพิ่นได้บุญกุศลเนาะขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดอันใดหวังอันใดขอให้ได้สมหวังเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากฝากเครื่องมาให้เฮาแจกน้องๆสิเนาะ Billy ก็ยินดีต้อนรับเครื่องที่เฮาแจกมื้อนี้ก็บ่ได้หลายเด้ มีเบิดนี่บ่ฮอด 3-4 แสนกีบซ้ำนี่เฮาแจกเบิดบ้านนี่ถือว่าได้พุ่นห่อสองห่อกะเขาเจ้าก็ได้กินตอนแรงถือว่าบรรเทาไปพี่น้องหน่อยบ่หลายก็ซอยกัน อ่ะเดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายรูปก่อนเลย ยับเข้ามาใกล้อีกนะ แนมกล้องแนมกล้อง
นี่เนี่ยมาพี่ เอา3 2อีกใบหนึ่งเอา3 2โอเค
ยกโป้เป็นบ่ยกโป้เป็นบ่
เอา1 2โอเค
เคยถ่ายบ่เลย ไปถ่ายแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าไอ้สิซื้อมาแจกอีก มื้อก่อนก็มาแจกขนมเลยนะ มาสิถ่ายมา ได้อยี่ดอกได้อยี่ดอก
ขึ้นสูงก็ได้มันจึงแจ้ง
อันในอัน เอาเจียอันได้หมอยกโป้ยกโป้ยงลุเต้น่ะตังกว่า กินเต้
เอาบนยกโป้ดู
เอาตาแอนน่ะมา
ได้แล้ว ถือว่ามื้อนี้ก็สมบูรณ์แบบเลยเนาะโอเคไปโลดไปเรียนโลดมานี่
ได้ไหมครับมันนี่มาต้มกิน
<laughs> ว้าเถอะพี่น้องเอ้ย แต่ผู้รู้ผู้ฝ่ายเมื่อเฮือนไผเฮือนมันนะ มื้อหน้าเด้อสิเอามาแจกอีกเด้อ เนี่ยโอ้ยมีแต่หูผู้หูจักความพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าผู้หูความหูจักความ ไผในยังบ่ได้นี่มานำลัง
เช้าก็ได้
ฮะ
ลงชีแว่ก็ได้ครับบอกกัน
ไผในได้ไผในบ่ได้นี่ ได้แล้วเนาะ ฮะ เออ จับเอาแนวเละใช่ละไปดิ ฮะเดี๋ยวเอาไปให้เขาเจ้าอยู่ลุม เดี๋ยวเขาลงไปลุมเอาไปให้เพิ่นอยู่ลุมกับพี่น้องเลย เด้อสิยับรถเด้อยับออกเด้อ ให้น้องชายเอาเลยเอาไป ให้เพิ่นเลยพี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นก็อยู่เรียบง่ายเด้ค่ำมาแล้วพากันนอนพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำก็คือแนวนี้แหละมีกินกินไปบ่มีกินผู้บ่มีกินก็อดๆอยากๆพี่น้องเอ้ย Billy ก็ให้น้องชายโอเล่ลงไป ย้ายเนาะให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น อยู่ในบ้านนี่แหละก็มีก็หมดแล้วพี่น้องแต่บิดคิดว่าแล้วยังหลายมื้อสิหมดอันนี้ หมดไวแฮงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงไปแจกกับน้องโอเล่ก่อน ถือว่าหมู่บ้านของเพิ่นก็ ถือว่าทรงโบราณก็ว่าแม่นให้ไหมให้ผู้สาวไหมให้คนละห่อก็ได้ยังทางพุ่นแน่ ทางพุ่นเด้ทางพุ่นเด้ยังบ่ได้เด้
เอ้าเช้า
โอ้งามไปผู้สาวนี่อายบ่โอเล่บ่ อายยังสิมาคู่มือเลยแหละเห็นผู้สาวอยู่บ้านนี่
ลูกไม่เท่านี้ได้นี่ ถ้าได้ขนมนี่มาแต่งอันนี้
ค่าดองเท่าไหร่
เจ้าที่ได้เมียเจ้า
ค่าดองจากล้านนี่น้องข่อยนี่อยากได้นี่
เอา เจ้าก็ตัดกับคนเราเอาข้างในน่ะ
ไม่
คนเราเอาข้างใน
<laughs>
อยากได้แล้วขดอกไม่เข้าใจ
เจ้าไปให้บ่ ฮะเขาไปให้ก็ได้ เจ้าขับรถมาเลยก็ได้ไปลงเซ โอ้ชาวบ้านเพิ่นมาอาบน้ำพี่น้องเอ้ยช่วงแรงๆ โอ้ เจ้ามาอาบน้ำ จะคู่กันบ่คู่กัน บ้านของเพิ่นค่ำๆก็โอ้อุดมสมบูรณ์คักเลย เอ้ากินมีแหละร้านหน่อยนี่กะ ได้บุญได้กุศลนำกัน ภายในได้เนี่ย <laughs> โอ้ยหมดเลยนะเอ้า เกยนี่ คนละโอ้ยคนละห่อเลยพ่อเลย
ปนก็ต้อง
ฮะใช่
ขอบใจ ยาวแทงเรา
หมดแล้วบ่ได้หมดแล้วบ่ เอาลูกอะ ฮะคนละห่อ เออเอาเจ้ากับลูกเอา
กินลูก
ลูกเจ้าบ่
ร้านเฮาเดี๋ยวนี้
ร้านเจ้าบ่ เออคักเนาะอยู่นี่ค่ำๆเขาจะลงมาอาบน้ำเนาะ อยู่ในหมู่บ้านนี่เพิ่นจะลงมาอาบน้ำพี่น้องเอ้ย บ้านเทิงก็ลงมาอาบน้ำอยู่นี่บ่ บ้านตัวเทิงนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย Billy กะ สิได้กลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะตอนนี้กลับก็ค่ำๆเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่า คันว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อน่ะ Billy กะบางเทื่อสิได้กลับเข้ามาพี่ใหม่เนาะแต่ว่าคันว่าพี่น้องผู้ใดที่ว่ามีจิตใจใช้ศรัทธาเนาะที่ว่าอยากให้ Billy เป็นสะพานบุญเนาะในการแจกเครื่องแจกของเนาะบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองบ่ว่าจะเป็นขนมข้าวต้มเนาะพี่น้อง Billy ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเอ้ยก็ขอให้พี่น้องได้มีความสุขความเจริญเนาะผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ขอให้มีแต่ ได้บุญกุศลหลายๆเนาะพี่น้อง Billy ก็โอ้ยังบ่ทันกินข้าวเลยแต่เช้านี่กับน้องชาย น้องชายโอเล่ก็ยังบ่ทันพากันกินข้าวเลย จังว่าโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนสิกลับมาหากินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ ครับก่อนพี่น้องวันนี้ <laughs> สบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สบายดีแนวเลย
สวัสดี